พี่เอกวันนี้อากาศดีจังเลยเนาะ
ใช่แล้วอากาศดีมากเลยนะเอมมี่
ใช่แล้วล่ะแต่ว่าป้ายประกาศจับอะข้างหลังอะ
ทำไมอะ
ข้างหลังมันมีป้ายประกาศจับอีกแล้ว
ก็ต้องมีอยู่แล้วนะก็ต้องมีโจรให้เราจับนั่นแหละ
แล้วเราจะเหนื่อยเพิ่มเป็นแปดเท่าไหมเนี่ยฮะ
อันนี้ไม่รู้สิต้องลองดูนะ
นี่ไงอ้าวพี่เอก อันนี้ชื่อนี้คุ้นๆเนอะ
ใครอะ
ลุงไม่รู้
โหอีกแล้วเหรอ
ลุงไม่รู้
โหวันๆสร้างแต่เรื่องนะลุงไม่รู้เนี่ย
ไปจับลุงไม่รู้กัน นี่รถแรงใช่ไหมพี่เอกฮะ
ระวังระวังขับดีๆรถแบบนี้มันขับยากอยู่นะเฮ้ย
แล้วทำไมพี่เอกไม่มาขับอ่ะ
ก็เอมมี่ขึ้นไปแล้วอะ
เอาแล้วพี่เอกทำไมไม่ไม่คว้าเออทำไมไม่คว้าพวงมาลัย
พูดอะไร
ไปพี่เอกไปจับลุงไม่รู้กัน
เฮ้ยเบาโอ้โหขับกันเร็วเชียว
เร็วอ่ะมันมันแบบเออสะใจอ่ะ
อือหือ
เอมมี่ชอบความเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้านั้นมีรถติดอยู่น่าจะเป็นรถของลุงเลี้ยวไปแล้วเมื่อกี้
ลุงเลยเหรอ ไม่ใช่อ่ะคุณป้าคนนั้นน่ะ
ใช่เหรอ
ใช่คุณป้า
ต้องลองดูนะ
เฮ้ยเดี๋ยว พี่เอกรถคุณคุณ
เบาๆขับดีๆ
รถลุงไม่รู้ลุงไม่รู้หยุดลุงไม่รู้หยุด
เฮ้ย
ลุงไม่รู้จะไปไหน
ไม่รู้ไม่รู้
ลุงไม่รู้
บอกว่าไม่รู้ไม่รู้
มานี่
ไม่รู้ไงไม่รู้
ไม่รู้อะไรเลย โอ้โหพี่เอก
ไม่รู้ไม่รู้
พี่เอกอยู่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้มานี่มานี่เขาวิทมีเขาวิทมีไม่ได้ต้องชมกัน ฮัลโหลพี่เอก
ไม่รู้หยุดโอ้โห โอ้ยโหมาซะเร็วเลยไม่รอกันบ้างเลย
ทำไมพี่เอกไม่ออกกำลังกายอะ
ออกกำลังกายแล้วแต่ว่าก็เอมมี่ใช้ jetpack ครับพี่เอกจะวิ่งตามทันได้ไงอ่ะ
มาเร็วพี่เอกใช้ jetpack กัน
ใช้ jetpack อะไรของพี่เอกไม่มี
เอาแล้วทำไมไม่หยิบมาแจกตั้งหลายอัน
เอาไป
แล้วรถมันจะพอไหมเนี่ยโอ้โหไม่พอพี่เอกอุ้มลุงไม่รู้หน่อย
เฮ้ยอย่างนั้นก็ได้ด้วยเหรอ
ใช่เร็วๆมาทำหน้าที่ตำรวจกันเถอะ
เรา เราจะไปกันท่านี้เหรอเอมมี่
ใช่แล้วอ่ะ
มันจะดีเหรอ
มันจะต้องดีอย่างแน่นอน
เออเอาไปไปทั้งอย่างนี้ก็ไปทั้งอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่มันจะต้องไปทางนี้อยู่แล้วแหละ
เออท่าประหลาดประหลาดอย่างนี้
ทางไหนอะเนี่ย เนี่ยทางไหนอะ
ตรงไปเรื่อยๆดิตอนนี้เราอยู่ประมาณหลังโรงเรียนนะเนี่ย
นี่มันแก๊งยากุซ่า
เอาละจะถึงแล้วเอมมี่เบาๆระวัง
เฮ้ยเดี๋ยวนั้นลุงไม่รู้กับเจ๊อีกแล้ว
เฮ้ยระวังชนเขา
ไม่เป็นไรหรอกเอมมี่ถนัด
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแล้วพี่เอกลงทันที่ไหน
นี่มาดักตรงนี้เลยลุงไม่รู้ลุงไม่รู้อีกคนนึงมาคนนี้
เกือบไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอยู่ดีก็มาดึงลงจากรถเนี่ย
พี่เอกลุงไม่รู้ย้อมผมอะ
เฮ้ยอะไรไม่ลงไม่รู้อะไร
ลุงไม่รู้ย้อมผมอะพี่เอก
เฮ้ยผมไม่ได้ทำอะไรผิดอยู่ดีคุณตำรวจมาจับผมทำไมอ่ะ
คุณเคยจนชนเจ๊
ชนเหรอ
ใช่
จำไม่เห็นได้เลย
พี่เอกเขาไม่รู้อะไรเลยอะ
ก็เขาไม่รู้ไงเอมมี่
อ๋อนี่น่ะเหรอถึงเรียกว่าลุงไม่รู้มาขึ้นรถลุงกัน
อ้าวแล้วรถตำรวจอ่ะ
รถตำรวจเดี๋ยวค่อยมารับใกล้ๆเอง
โอ้ยพวกนี้ทำอะไรกันเนี่ยเราจะโดนเอาไปไว้ไหน
นี่ เอาไปไว้สถานีตำรวจ
สถานีตำรวจนะคุณลุงไม่รู้เดี๋ยวตามมากับพวกเรานะครับ
โอ้โหดูสิป้ายประกาศจับอีกหนึ่งรายการ
เอมมี่นี่มันบ้านใครอ่ะ
บ้านบ้านลุงไม่รู้ไง
เอา
ใช่เห็นเขาเคยเอ่อเอากุญแจใครไม่รู้มาไข
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่กุญแจใครไม่รู้แต่ว่าก็คิดว่าเป็นบ้านคุณลุงนั่นแหละ
สวัสดีครับเจ๊ผมเอาลุงไม่รู้มาขังครับ
สวัสดีพี่พี่หัวหน้า
อะไรเหรอ
เอาลุงไม่รู้มาฝาก
อ้าวจับมาตั้งแต่เมื่อไหร่
จับมาเมื่อกี้
โอ้ยผมไม่รู้ครับอย่าเอาผมเข้าคุกเลยผมไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นนะเนี่ย
โอ้โหไม่รู้ทุกเรื่อง
เฮ้ย <laughs> ลุงอยู่ในนี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปตามจับที่เหลือมา
ไปพี่เอกเหลืออีกสองคน
เฮ้ยไม่ต้องอุ้มก็ได้พี่เอกเดินเองได้นะ
คุณเจ๊กับพงลุงไม่รู้ผมขาวอีกหนึ่งคน
โอ้ต้องจับให้หมดเลยเหรอ
ใช่จับให้หมด
แล้วใจคอเอมมี่จะอุ้มพี่เอกไปเงี้ยเหรอ
ใช่พี่เอกเฉอะพี่เอกช้า
นั่น เฮ้ยโอ้ย
ช้า
เดี๋ยวก่อนเจ็ตแพ็กมันไหม้นะ
<laughs> พี่เอกนี่ละก็ไม่ต้องบ่นหรอก
อ้าว ลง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 
มา Come with me Come with me
รู้แล้วรู้แล้วโอ้โหขับดีๆอ่ะ
ขับดีๆนี่ก็ขับดีสุดแล้วนะ
อือหือจะชนอยู่ตลอดเนี่ยนะ
นั่นไงนั่นเจ๊ถอยอะถอย
ระวังเดี๋ยวเขาชน
ถอยถอยช้ามากไม่ได้อย่างใจเลย
เขาเลี้ยวไปแล้ว
ไปพี่เอกตามจับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอยู่ดีก็กระโดดลงไปมันทันที่ไหนเล่า
โอ้ยเจ๊ไปแล้ว
น่ะเขาไปแล้วเห็นเปล่า
ต้องเอารถเครื่องมาอีกแล้ว
เฮ้ย
มาพี่เอกขับมั่งได้ไหมเนี่ยฮะ
เอาแล้วก็คว้ารถไปอีกแล้วจะมาให้พี่เอกขับอะไร
อ้าวแล้วทำไมไม่คว้าก่อนอ่ะ
มันทันที่ไหนโอ้ยเบา
ไปเร็วไปเร็วเอมมี่ไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว
ๆอืมไม่กังไม่กลัวอะไรกัน
ไอเนี่ยเอมมี่ไม่กลัว ไปนั่นไง
เจอแล้วนั่นไงเขาจอดอยู่ข้างหน้าเขาจอดทำไมอ่ะ
นี่เหยียบเหยียบไปเลย
เดี๋ยวเขาจอดแล้วเอมมี่จะไปไหนเนี่ย
ก็จะไปดักหน้าไง
ไปดักหน้าทำไมเมื่อกี้จอดก็เสร็จแล้ว
ไม่ไม่ไม่ถ้าจอดเนี่ยเขาจะวิ่งไปเร็วมากเลย
เขาจะวิ่งไปยังไง
วิ่งไปอ่ะรถวิ่งอ่ะรถวิ่ง
อือหือ
มาพี่เอกเตรียมตัวนะ
เดี๋ยวพี่เอกจะเป็นกำลังใจอยู่ไกลๆนี่นะ
มันต้องเรียกว่ากุงลังใจต่างหาก
มาแล้ว
นั่นไงป้าคนนี้อีกแล้ว
ระวังโดนชน
โอ้โหป้ายป้ายแบบดูแบบว่าแก่แต่ว่าพอมาจริงๆแล้วมันสวยขึ้นนะ
ช่วยด้วยตำรวจจับฉัน
โอ้โหเขาไปตุ๊ดไปเนี่ย
ช่วยด้วยตำรวจจับฉัน
คาวิทมี
จะมาจับฉันเรื่องอะไรฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ
คุณคุณเอ่อมันเรียกว่าอะไรนะพี่เอกป้ายอะไรน่ะ
ฮะ
ป้ายป้ายอะไรนะ
ป้ายอะไรอ่ะ
ป้ายกลับจับ
อ๋ออยู่ในป้ายประกาศจับเหรอเขาเป็นใครอ่ะ
เขาเขาเป็นใครไม่รู้ เป็นใครไม่รู้แต่เจอบ่อยมาก
เอา เดี๋ยวนะเอมมี่ ตรงกับป้ายหรือเปล่า
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันไม่ได้อยู่ในป้ายประกาศจับนะคนอื่นหรือเปล่า
ใช่ ชื่อเดียวกันเลยนะ
โอ้โหอย่างนี้ไม่ได้แล้วฉันต้องกลับไปเลี้ยงลูกที่บ้าน
เออมีลูกด้วยเหรอพี่เอก
อันนี้พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออต้องถามเจ๊ดูแล้วแหละ
เอาทำไงอ่ะ
เหลืออีกคนนึงอ่ะลุงไม่รู้อ่ะ
ลุงไม่รู้เลยเหรอ
ใช่ลุงไม่รู้อีกคนนึงอ่ะฝาแฝดกันหรือเปล่าเนี่ยฮะ
นี่เขาไม่รู้อะไรต้องสามคนเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
ชน
ขี่ยังไง
ขี่ขี่แบบว่าขี่ม้าเหมือนขี่ม้า
อืมมันมีกำแพงอยู่ระวัง
กำแพงอื้อโอ้ยเออ
โอ้ย
ทะลุกำแพง
พี่เอกว่า ขาพี่เอกหักแล้วมั้งเนี่ย
โอเคเดี๋ยวไปรักษาให้แต่ว่าพี่เอกต้องเลี้ยงข้าวเอมี่ก่อน
เลี้ยงข้าว
ใช่เดี๋ยวไปเลี้ยงตอนพักเที่ยงก็แล้วกัน
<laughs> รถพังหมดแล้วรถตำรวจเนี่ยเดี๋ยวเจ๊ด่าเอานั้นเนี่ย
เนี่ยตอนนี้สิบโมงแล้วใกล้พักเที่ยงแล้วพี่เอกไปโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยขี่ดีๆ
ไม่เป็นไรหรอกน้าไว้ใจเอมมี่ได้เลย
พี่เอกว่าเอมมี่เนี่ยต้องไปสอบใบขับขี่ใหม่แล้วเนี่ยแบบเนี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยนั่นไง
โอ้ชนกันอยู่ตรงนี้นี่เอง
นี่ไงรถของเจ๊ มากลัวลุงไม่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 ต้องโน่ไม่ต้องโน่
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
มาดิมานี่ลุงไม่รู้พี่เอกขึ้นไปนั่งทำไม
ไปก็ได้
ไปเร็วเข้า ลุงไม่รู้จะเอาไงกับลุงไม่รู้อีกที
ไม่รู้
ไม่รู้อีกแล้ว
เอ่อเอมมี่
ว่า
หมดหรือยังเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวตกลงไม่รู้ก็กลายเป็นโลกไปแล้วตอนนี้ติดต่อไปยังเอมมี่แล้วเอมมี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ โอเคพี่เอก
ทำยังไงอ่ะ
ใกล้จะพักเที่ยงแล้วเดี๋ยวเลี้ยงข้าวด้วย
พี่เอกว่าเต็มสถานีตำรวจไปหมดแล้วนะเนี่ย
เออน่าจะเต็มแล้วแหละ พี่เอก
ว่าไง
เลี้ยงข้าว
เอา
เจ๊
เออ
คือว่าขอยืมรถตำรวจไปสักพักหนึ่งนะคะ
เอาคันเดิมยังไม่เอามาส่งฉันเลย
เออ ก็คันนั้นไงพี่เอกคันนั้นอ่ะคันนั้นอ่ะ
ฮะคันไหนอ่ะ
คันนั้นอ่ะ คันรถเครื่องนั้นอ่ะ
อ้าว แล้วไปไว้ที่ไหนล่ะเอมมี่
ไว้นี่ไงไว้นี่
โธ่ เอาไปจอดคืนเจ๊เขาก่อน
ไป ไปพี่เอกเลี้ยงข้าวกันก่อนเถอะ
เอาดูดิ
โอ้โหพี่เอกสัญญาไว้แล้วนะมาในที่สุดพี่เอกอ่ะก็เลี้ยงข้าวสักที
เฮ้ยหมดตังค์อีกแล้วงานนี้